กลับมาแล้วคลิปที่แล้วจะ ลงขอแสงสว่างแบบนี้แหละ จะลงแต่ลงไม่ได้เพราะว่าที่เขาลบคลิปอีกจะลงไม่ได้ วันนี้จะมารีวิว ไมโล เพื่อนบอกว่าขอรีวิวไมโลหน่อยได้ไหมรอดูมาตั้งนานแล้วงั้นเราจะทำไมโลกันเลย เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์เพราะว่าจะตัดต่อไม่ได้นี่สดเลยนะสดเดี๋ยวไปเอาแก้วแป๊บ อุปกรณ์ก็มีแก้วแบบไหนก็ได้ตามใจคุณ เอาแก้วนี้นะ ทำไมหน้าจอมันมืดๆวะ มืด ไม่เป็นไรตามใจ แล้ว ช้อนชอบแบบไหนก็ได้หนูชอบทำแบบลายแบบนี้จะมากกว่า ไหม ลายแบบนี้ลายแบบนี้มันจะงอมันใช้ไม่ได้ ตามใจคุณแล้วก็น้ำตาลสีน้ำเงิน ก็ไมโลแดก พูดง่ายกินได้ภาษาของคุณบอกภาษาของคุณแปลว่าแดก ทำไม ดูสงสัยจริงทำไมคนปัจจุบันนี้ทำไมเขาชอบแหลงพ่อคุณอะ ไม่รู้ว่าตัวเองก็แหลง แหลงภาษาใต้แปลว่าพูด กินได้นะ นี่กินได้กินได้ กลมกล่อม แล้วก็ต้นจด และอันที่ขาดไม่ได้มากที่สุดก็คือ นมแบบไหนก็ได้ หนูจะใช้นมโรงเรียน พูดง่ายๆว่าเพื่อนไม่กินกัน เพื่อนไม่กินตัวเองก็กินเอง ถ้าตอนแรกต้องหานมโฟร์โมสอะไรก็ได้มากินได้เลย นี่ มองเห็นป่ะนะ ไม่จะมองเห็นนะนี่นมนี่แก้ว นี่ พี่สาวหลับ แต่งตัวดูดีดิ อาจจะรีวิวเลโก้แล้วนะเดี๋ยวรีวิวไม่ได้เลโก้แบบไหนซื้ออะไร20ล้าน20เอง ซื้อตั้งแต่วัน อังคารแล้วมั้งจะไม่ได้ เลโก้แบบ นี้ นี่ เลโก้แบบนี้แต่หัวมันไม่มี <laughs> ไม่ ชิ้นส่วนเลย ชิ้นส่วนเลยชิ้นส่วนเลย เลยเลย เลย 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 พอได้นมแล้วแกะหลอดออกใส่เปลือกหลอดใช้ในอนาคตต่อไป อาวุธของเราก็คือปั้น ได้ยินเสียง น่าจะได้ยินใช้ปั้นแกะออกมาแล้วนี้ ตอนพอสีหนูลงคลิปแซนด์วิช แซนด์วิชแต่ไม่รู้หายไปไหนก็ไม่รู้ แม่หนูบอกว่า ถ้าอยากจะลงคลิปต้องลงคลิปที่มีสาระนี่โคตรจะมีสาระเลยวิธีการทำไม่รู้เนี่ย นี่ต้องทำช้าๆนะ ดูให้ดี ช้าๆใจเย็น ค่อยๆบีบค่อยๆบีบใจเย็นทำช้าๆได้พาเล่มมา โอ้ย พอได้นมเต็มหมดแล้ว แล้วก็เราเอาเข้าเวฟได้เลย เย้ เดี๋ยวนี่สดเลยนะโอ้ยขออนุญาต นี่ ไมโครเวฟหนู นี่หลุด นี่ เปิด เวฟตรงนี้ แล้วก็เอานมใส่ ในเวฟ ค่อยๆนะเดี๋ยว ตั้งเวลาไว้สัก3 นาที เช้า3 นาที ว่างๆแบบนี้ต้องหาอะไรทำ ก็คือให้หนูวิวไป นี่ทุกคนจับได้ไหม อุ้ยแอปเปิ้ลยังไม่ได้กินเลย นี่สามารถกินกับ ไอติมโดนัทได้ แล้วก็สิ่งที่หนูชอบ นั่นก็คือ แอปเปิ้ลหรือองุ่นก็ได้ หนูชอบกินแอปเปิ้ลเขียวนะ เพราะว่ามันจะมีน้ำตาลน้อยกว่าแอปเปิ้ลแดง แอปเปิ้ลเขียวไม่ค่อยมีเลย นะ นี่แอปเปิ้ลแดง นี่แอปเปิ้ลเขียวก็ชอบกินก็ได้ ไม่รู้ได้หรือยัง มาดูผลกัน นอนหนูจะมืดไง มืดมืดนะ หน้าตามืด เราเตรียมของที่ขยะก่อนกี่นาทีนี่เนี่ยประมาณ3 นาทีกว่าแล้ว พวกคุณจะไม่เห็น เพราะหนูที่กล้องแท็บเล็ตกล้องมันอยู่ตรงเนี้ย นะ โอเคนะ เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย เก็บโอวัลติน เก็บมีด เก็บจุด มีมาม่า มาม่าค่อยรีวิวทีหลัง เดี๋ยวอาจจะรีวิวเลยก็ได้นะ โอเค วันนี้จะ ไม่ค่อยมีอะไรทำ ก็เต้นไปตามสบายเลย เจ หน้ามืดไง ดู ดีแล้วที่มองไม่เห็นหน้าหนู ไม่รู้ ว่างๆแบบนี้ต้อง ไม่รู้หรือโอ๊ตมันได้เดี๋ยวไปดูกันนะ โอ้โห ที่หนูไปดูคนเมื่อกี้แก้วหนู เป็นฟองเลยเมื่อกี้พอหนูมองทะลุไอ้นี้ ทะลุไอ้นี้นะ นี่นะ หนูได้เห็นตรงกลางอย่างเช่น นั่นก็คือ ภูเขาไฟฟองนม <coughs> เอาออกมาเลยดีกว่า น่าจะร้อนแล้ว วิธีการโง่มาก โอเค มาดูขั้นตอนเลย เดี๋ยวค่อยใช้ล้างถาด เดี๋ยว ที่ต้องตัดต่อ อันนี้สดสดถึงเวลานั้น สดสดสด วิธีการตัดต่อไม่มี อันนี้คือสด หาผ้าแป๊บ โอเคเจอแล้ว นี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็ดราคาสักแป๊บนึง อะไรไงมาไม่ นี่เช็ดล้างจาน ทำต่อได้เลย พอเราได้แก้วแบบนี้มาแล้วกล้องหนูมันอยู่ตรงนี้ไงมัน